อ่ะ Hi say Hi so อ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับใจเอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะแก <laughs> กับคนบาปแห่ง Revolution Online นะคะ เวลไม่เก็บเลย F แต่แฟชั่น กูงงมากช่วงนี้ <laughs> อ่ะ เรามาต่อกันด้วย อี พี ของการรีวิวชุด costume อี พี ที่สองกันดีกว่าค่ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่มีการรีวิวชุด costume ของตัวผู้ชายไปนั่นเองค่ะ รอบนี้เราจะมาต่อด้วยตัวผู้หญิงกันนะคะว่าน้องจะมี costume อะไรน่าเก็บตัง F บ้างบอกเลยว่าตัวผู้หญิงก็มี costume ที่เก๋และเลิศไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง อี พี หน้าเราจะมาต่อกันในตัวของอาตัวโลลินะคะ โอเคปะอ่ะ อี พี นี้เอาตัวผู้หญิงก่อนมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะคะ เอ้ยเดี๋ยวขอนอกเรื่องอีกนิดนึง ตอนนี้เราอยู่กันในอาชีพคลาสปืนนะแก อ่ะดูก่อนนะครับ อาวุธสวยมากเลยอ่ะนางจะเป็นปืนคู่ แล้วก็จะเป็นสลับใช้กับปืนอ่าไรเฟิลนะคะแก คลาสนี้เป็นคลาสที่แบบว่า compose ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ ตัวผู้หญิงก็ดูแบบเฉี่ยว ดู look แบบผู้หญิงเท่อะไรเงี้ยนึกออกปะ look แบบเอดาวงอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนตัวผู้ชายก็แบบไม่ต้องบอกก็คือผัวมากนะคะ ก็ใครรอคลาสนี้ก็รอ F กันได้นะคะไปเราไปดูชุดกันก่อนเริ่มจากตัว season pass กันก่อนว่าตอนนี้ season pass ของชุดผู้หญิงเขามีอะไรนะคะ season pass ตอนนี้ก็เหมือนเดิมก็คือจะมีเป็นอ่าชุดของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างนี้เนาะจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวกดแอนิเมชันให้ดู สวยมาก อีดอก detail เขาอลังการมาก แกดูสิ โอ้ยจริตจักร้านแก ซี อี โอ เป็นกระเทยแน่ๆ <laughs> มึงมันสวยจริงของผู้หญิงอะตอนแรกฉันเห็นผู้ชายฉันจึ้งแล้วนะ ฉันแบบว่า หรือว่าฉันควรจะมีตัวละครผู้หญิงเก็บไว้ใช้บ้าง นึกออกกะเก็บไว้ซื้อชุดให้น้องบ้าง หรือเกมนี้เราควรจะเล่นตัวละครทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่าเราจะได้มีชุด F หลาย ๆ แบบ เพราะว่าเขาละเอียดมากเลยกับการทำชุดนะแก ชุดผู้หญิงเขาคือมีความแบบดูสิ มึงจะไปตีมอนด้วยชุดนี้จริงๆหรอ จะไปลงวอลด้วยชุดนี้จริงอ่ะ แก อุ๊ย มัน มันปังมากอ่ะ มันจริตแบบคุณแม่มากเลยอ่ะแก เออ เราไปดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เราไปดูบรรดาชุดอื่นๆกันบ้าง อ่ะ ไปดูกัน เริ่มยัง พร้อมยัง อ่ะ ดับไฟแป๊บนะคะ อ่ะ อุ๊ย ฉันยังไม่ได้โหลดอะไรนะเอาโหลดมาแล้วนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มจากชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ป่ะ ลุย ชุดนี้ อ่ะ เป็นไง สี่ ให้คะแนนเท่าไหร่ สวยไหม สวยนะ มีความเปิดไหล่ มีความ feel เป็นความแบบยั่วยั่วเบาๆ อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย มีความแบบ นางดูแบบไฮโซนะ นางคือแบบชุดผู้หญิงคือมีความ feel ตัวมงตัวแม่มากเลยนะคะ มันต่างกันยังไงสองชุดนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุด เป็นชุดหลักเนาะ น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ชุดนี้ โอ้ย สวยมาก เอ้ย เดี๋ยวให้ดูชุดนี้ อ่ะ อันนี้เป็นชุดหลักเนาะ ชุด ชุดหลักของ ของเกม แล้วก็เป็นชุดนี้ สวยไหม สวยมากเลย อันนี้น่าจะเป็นชุดประจำอาชีพนะ เพราะว่าเจมีแล้วได้มาเลยนะคะ น่าจะเป็นชุดประจำอาชีพของอาชีพปืนนะคะ ดูเป็นตัวแม่ตัวใจมาก ต่อไปชุดนี้ โอ้แกมันดูแบบ โอ้ยมันอุ้ยมันลดอะไรขนาดนี้ดูสิ เฮ้ยแกเราจะใส่ชุดนี้ไปตีกันจริงๆเหรอคะพี่ซี่ โอ้ยแบบชุดนี้ต้องทำบ้าน feel แบบ feel คฤหาสน์คฤใจ แล้วก็ใส่ชุดนี้แล้วก็แกล้งเดินลงบันไดมาแบบ เดินลงบันไดมาแบบลูกคุณน่ะเยี่ยวๆนึกออกปะแกเฮ้ยชุดนี้มันสวยมากเลยนะ โอ้สวยมาก โอ้ยแกชุดไม่เคยไก่กาอะไรเลยเลยอะ อู้ฉันจะสร้างตัวผู้หญิง ฉันจะต้องมีตัวผู้หญิงแกมันสวยจริงดูสิ มันแบบระยิบระยับระยุมระยิมอะไรขนาดนี้ อันนี้ชุดต่อไป ชุดนี้เป็นชุดของ season pass นะคะ ชุดนี้นะ เป็นชุดชาวสวน เป็นชุด season pass นะคะอ่ะ ก็เก็บตังรอเตรียมเปิด season pass ได้นะคะ น่ารักมากเก๋ความเป็นเอียมแล้วความแบบ detail แบบปลดปลดเอียมข้างหนึ่งอะไรเงี้ย detail เขาดูละเอียดมากเลยอะแกอ่ะ ดูชุดต่อไปอ่า ชุดผู้หญิงเขาทำสวยเนาะเขาทำปราณีตเนาะเขาทำดูชงดูชายเขา feel แบบว่า มึงมันสวยมากอะดูรองเท้าสิละเอียดมากอะมึงประณีตมาก เอฟไม่ถูกเลยแกว่าเราจะเอาชุดไหนอะ มันดูแบบจึ้งมากอะโอ้ยเดี๋ยวไปดูชุดชุดต่อไปกันพออุ้ยแกดูสิ สวยอะไรเบอร์นี้อะเออ สวยแบบสวยใจมากเลยอะดูสิ ขอดูหน่อยนะ น่ารักมากเธอ เธอมัน feel แบบโอ้ยนางฟงนางฟ้าแกดูสิโอ้ยโอ้ยอันนี้ชุดอ่าอันนี้ชุดแบบเซี่ยงไฮ้อ่ะซูมให้ดูใกล้ๆสวยนะเข้ากับผมสั้นผมยาวก็ดูมีความเก๋นะมีความเก๋กุดแล้วดูจริตจักร้านในการเดินของชีก็คือรับมงไปเลยค่ะดูดูมีความมีลูกปงลูกปัดลอยอะแกแล้วขนเป็นขนคือเลิศอะ ดูชุดนี้บ้างอุ้ย ชุดนี้มา feel แบบเรียบๆแต่หรูนะเรียบๆแต่ดู feel โก้ feel อลังการนะโอ้ feel เมียอบตเวอร์แกดูสิ ลายมันเลิศเนาะ feel แบบอีฉันเป็นนายกอะเลือกอีฉันนะคะสมัยสมัยนี้นะคะนายกสมัยนี้เลือกอีฉันนะคะ อ่ามาดูชุดต่อไปกันนะคะ อ่าชุดนี้ ชุดนี้ดูเรียบไปหน่อยเนาะแต่ก็ยังมีความแบบ พลิ้วนะดูผ้าดูมีความแบบเป็นเลื่อมทองอะไรอย่างงี้นะ สวยนะ feel แบบเรียบๆแต่มาแบบเรียบๆแต่แน่นอนอะเรียบๆแต่แบบน่ารักแน่นอนอย่างเงี้ยใครแบบแต่งตัวแนวแบบ look หวานๆ look น่ารักน่ารัก look แนวลูกคุณหนูชุดเนี้ยควรมี ไปดูชุดต่อไปบ้างอุ้ยชุดนางฟ้า อุ้ยต้องสวยขนาดนี้ไหมอะ อันนี้เจ๊จำไม่ได้นะว่าเซิร์ฟเรามีชุดไหนบ้างนะคะเพราะว่าเจ๊เล่นตัวละครตัวผู้ชายนะสำหรับเซิร์ฟเรานะเดี๋ยวเจ๊จะรีวิวทุกชุดเลยแล้วกันเนาะ ชุดนี้ feel แบบ ชุดเต้นบัลเล่ชุดนางฟ้า เออสวย แล้วก็ชุดนี้โอ้ยแกมันเหมือนชุด Frozen เลยอะดูสิ ชุดเจ้าหญิงหิมะโอ้โหสวยอะไรเบอร์นี้อะคุณ ไม่ได้เวอร์นะแกมันสวยจริงนะแล้วก็เนี่ยคือมองผ่านโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมอย่างที่รู้กันนะถ้าเราเล่นผ่านโทรศัพท์แล้วเปิดแบบ เอช ดี แบบภาพแบบสูงๆอะไรเงี้ยความแบบอร่ามตามันจะแบบความเลื่อมความแบบมุบมิบอะความเขาเรียกความอะไรนะ <laughs> เขาเรียกความแบบวับแวมของเสื้อผ้ามันเตะตามากเลยอะแล้วก็ไปชุดโอ้ชุดฟุตบอลชุดกีฬาคือ ชุดกีฬาคือดีอะดูสิ แกชุดกีฬาคือมีความแบบ ชุดกีฬาคือมีความแบบโอ้ยแกมันดีมาก โอ้ยเขาชอบความดีไซน์เนาะอย่างชุดกีฬาเขาก็ไม่ให้เป็นแค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเขายังมีความแบบว่าเออเปิดองค์เปิดเอวอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกว่าเราสามารถใส่ได้ทุกชุดโดยไม่รู้แบบไม่ซ้ำวันโดยแบบไม่รู้ว่าจะใส่ชุดไหนดีเพราะมันสวยทุกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ อ่าดีเห็นไหมดีเห็นไหมดูสิชุดนี้สวยว่ะสีนี้คือเลิศว่ะ สีนี้มันได้ว่ะแกสีนี้มันได้สุดอ่ะแต่ไปชุดนี้ ชุดบัลเล่บันใจก็เปิดกระโปรงบานๆก็กระโปรงครอบหัวมอนไปเลยสิคะ <laughs> ก็เอากระโปรงครอบหัวบอสไปเลยค่ะเออสวยนะอุ้ยชุดชุดบัลเล่อีกาดำโอ้สวยบัลเล่สีดำเป็นไง เป็นไง สวยอ่ะคริสก็เดินไม่ได้บีอย่าหวังเลยอะไรเบอร์นี้อุ้ยอันนี้ชุดนักเรียน ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่เป็นอ่าดาวเด่นปะจำไม่ได้น่าเป็นชุดดาวเด่นหรือเป็นชุด season pass ชุดดาวเด่นปะน่าจะประมาณนี้ปะไม่รู้แต่สวยนะเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นชุด season pass ไม่ใช่ดาวเด่น ชุดนี้น่าเป็นชุด season pass ชุดนักเรียนนะคะก็ น่ารักนะคะนี่ สวยเนาะ อ่ะแล้วชุดนี้เออดูสิ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะก็มีหางปงหางปลาพันแขนพันขาพันคอมอนไปเลยค่ะ เออสวยว่ะเลิศ แล้วโอ้ดูชุดนี้อุ้ย ชุดนี้คือเทพธิดาแบบวังเจ้าเมคาอะไรอย่างเงี้ยแกนึกออกปั๊บเทพธิดาแห่งวังอะไรอย่างเงี้ยแกมีความแบบว่า อุ้ยมันมันดีอ่ะ <laughs> แกมันสวยมากเลยอ่ะอยากมีทุกชุดเลยเอาจริงฉันอยากมีทุกชุดเลยอ่ะเอาต่อไปดูชุดนี้บ้าง ชุดนี้แนวน่ารักน่ารักแนวแบบชาววารีอุ้ย ชุดว่าชาววารีชุดนี้รสอ่ะ เฮ้ยเป็นแบบคุณหนูวารีที่แท้ทรูอ่ะแกฉันรู้สึกว่ามันแบบ มันมีความแบบมันได้มากเลยอ่ะอ่ะดูชุดต่อไปกัน อันนี้เป็นชุดอันนี้น่าจะเป็นในมามาในรูปแบบของกาชานะคะสวยอยู่เห็นไหม เป็นเทพธิดาพินอะไรเงี้ยยืนขึ้นสักทีสิฉันอยากเห็นชุดหล่อนแล้วว่า แอนิเมชันคือนานมากอุ้ยสวยมากเลยนะวู้ลุกขึ้นมาอลังการมากเธอ เธอเราว่าบาปไม่ได้นะมันดูแบบ กามันดูเขียวแบบ หายากมากเลยนะที่ชุดจะเป็นโทนสีเขียวแล้วออกมาสวยอะชุดนี้เขาทำเกี่ยวอุ้ยดูสิ ชุดแม่บ้าน โอ้ดิฉันเป็นแค่แม่บ้านตัวเล็กๆนะคะ เออ how to แต่งแม่บ้านยังไงให้คนจึ้งกันทั้งประเทศคะอะไรเงี้ย ดูสิแต่งแม่บ้านยังไงไม่ให้ดูจนดูสิ โอ้ยดอกแม่บ้านขนาดนี้คือเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คะ สวยมาก อ่า แนวแบบเท่ๆก็มีแนว smart ก็มีนะคะสำหรับใครชอบผู้หญิงแบบ look แบบ look เท่ๆหน่อยเขาก็มีชุดให้เนาะ อุ้ยสวยมากเธอดูเธอดูความเหลื่อมของแบบว่าความลูกไม้ดีความแบบ สวยมากแก ฉันต้องมีตัวผู้หญิงแล้วแหละ ฉันอาจจะเอามาเล่นคลาสปืนนะ ตัวผู้หญิงเนี่ยรอคลาสปืนเข้าก่อนเนาะ ชุดนี้ชุดอะไรอะ่ะ เหมือนเป็นชิล feel แบบชีแวมไพร์อะไรอย่างงี้เหรอ มาทาดอร์อะไรอย่างงี้เหรอ เออ ดูเลิศนะ ดูแบบแต่ชุดนี้ชุดลักษณะนี้เหมือนจะเห็นหลายเกมแล้วนะ ชุดแนวแบบประมาณเนี้ยนะ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ชุดแบบว่า อันนี้ชุดแม่บ้านของจริง <laughs> ชุดแบบพนักงานอะชุดแบบสาวฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคุณตำรวจนอกเครื่องแบบเป็นนักสืบปะชุดสาวฟรีแลนซ์ อุ้ยแต่สวยนะ ดูมีเสน่ห์นะ ดูแบบใส่เสื้อตัวโค้งๆ ดูเป็นมีความเป็นแบบแฟชั่นเวอร์ ชุดนี้ อ่า ลุคสาวเท่สาว fierce เออ ใครชอบสาว fierce สาวเท่ก็แบบว่ามีชุดรองรับเยอะอยู่ อ่ะชุดนี้มันชุดคลุมท้องเลยแก <laughs> น้องเหมือนเหมือนชุดคลุมท้องเลย ฉันไม่ค่อยชอบ อันนี้ชุดนี้ชุดนี้ไม่ให้ผ่าน <laughs> แต่ว่าลายมันสวยนะ แต่ชุดนี้ไม่ให้ผ่านรู้สึกว่า ตรงลายระหว่างมันเป็นเนื่องจากมันเป็นชุดตรงใช่ไหมแล้วพอมันทำเป็นลายทางที่มันแบบเป็นลายยาวลงมาอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าน้องดูตัวยาวๆแบบ เหมือนนาคีเลยอะแก ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวย ไปชุดนี้ ชุดนี้ก็เลิศชุดนี้ชุดน่ะชุดชุดชุดชาววารีอีกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ปะ สวยอะไรเบอร์นี้แกชุดดอกบัวสีฟ้าเหรอโอ้โห แกดูชั้นชั้นกระโปรงเขาสิเขาทำแบบละเอียดมากเลยเนาะ อุ้ยตื่นตาตื่นใจกับชุดผู้หญิงมากแกดูสิโอ้โหนี่ชุดแต่งงานเหรอคะป๊าดขอซูมดูหน่อยนะพี่จี้นาทีนี้คือไม่ซูมไม่ได้แล้ว สวยมาก สวยแบบ feel แบบเช่าชุดแต่งงานอะ feel แบบงานแต่งมีครั้งเดียวแต่ชุดมันต่างกันยังไงสองชุดนี้ ไม่รู้ว่าอาจจะต่างกันด้วย ที่มาของชุดมั้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้อ่ะ อันนี้เป็น feel สาวชาวไร่อะแนวหวานหวานแนวแบ๊วแบวก็มีให้เราใช้นะคะสีชุดก็ก็สวยเนาะแต่น่าจะยอมได้นะถ้ายอมเป็นสีชมพูสีฟ้าอะไรเงี้ยน่าจะเพิ่มความหวานกรุบหวานใสหวานใจให้ไปอีกนะคะแก อันนี้ชุดตรุษจีนนะคะอ่ะก็แนวแบบชุดจีนๆเก๋ๆเนาะ แต่ดูเรียบไปนะน่าจะมีความเป็นเกาะองเกาะอกนิดนึงเนาะชุดมันดูแบบ เรียบไปนิดนึงนะแต่ของผู้ชายสวยนะคะชุดนี้ อันนี้ชุดเซิร์ฟเราเนาะอ่ะ อันนี้ชุดของเซิร์ฟเรานะคะอ่ะข้ามอันนี้ก็อันนี้ชุดของเซิร์ฟเราปะจำไม่ได้อ่ะกดให้ดูแล้วกันอ๋อไม่ใช่นะคะ อันนี้ชุด collab กับน้องตัวตัวการ์ตูนตัวเนี้ยก็ยังคิดชื่อไม่ออกอยู่ดีจนถึง อี พี นี้ก็ยังคิดชื่อไม่ออกอยู่ดีนะคะเป็นชุด collab กับน้องน้องตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม เขาก็เอามาประยุกต์ได้แบบว่าไม่ดูแบบไม่ดูเป็นมาสคอตเกินไปแล้วมีความตกแต่งในชุดค่อนข้างที่จะแบบลงตัวมากแก อันนี้เป็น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 การ์ตูนเดียวกันแต่ว่าจะเป็นตัวสีดำเห็นไหมเขาเรียกตัวอะไรอะแกคอมเมนต์สักทีสิ <gasps> คอมเมนต์บอกหน่อยจำไม่ได้แต่ว่าน่ารักอะน่ารักเนาะชุดเนี้ยดูมีความเป็นสาวน้อยเวทมนต์กรุบๆอะแกเล่นคาร์ดเวทแล้วก็เล่นคาร์ดเวทถ้าเป็นโรลีน่าจะชุดสวยมากนะเล่นคาร์ดเวทแล้วก็แบบใส่ชุดนี้แล้วก็ถือคาถาเป็นสาวน้อยเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ชุดนี้อ่า ชุดนี้น่าจะมีในเซิร์ฟเราปะคุณตาคุณใจนะคะ feel ชุดเจ้าแม่กวนอิมนะเหมือนเคยเห็นเซิร์ฟเราใส่อยู่นะคะก็ ก็โอเคแหละแต่ว่าลายมันไม่ค่อยแบบว่าหวือหวาเท่าไหร่เนาะอ่ะชุดนี้ ชุดนี้เซิร์ฟเราน่าจะมีแล้วนะคะอ่ะกดให้ดู คุ้นๆน่าจะมีหรือยังไม่รู้กว่าแต่ก็โอเคสวยอยู่อ่ะแต่ไปชุดนี้ น่ารักไหม น่ารัก feel สาวเท่ดูสิมีความติดหมี่เบาๆอุ้ยน่ารักนะ แกดูความแบบว่าถุงเท้าสั้นข้างยาวข้างดูความแบบให้รายละเอียดกับแฟชั่นเขามาก อันนี้ชุดฤดูหนาวนะคะชุดแมวน้อยเออฉันว่าสาวกแบบสาย furry ต้องชอบสิ่งนี้นะคะอ่ะ ชุดนี้ ชุดนี้ก็โอเคนะแต่ก็ดูแบบเรียบๆไปนิดนึงนะคะต่อไปชุดชาวารีอ่ะใครอยากเป็นนางเงือกคะใครอยากแลกปีกกระห่างคะชุดนี้น่าจะมาใน ชุดชุดนี้น่าจะเป็นกาชานะดูทรงแล้วถ้ามาอลังการขนาดนี้ดูสิ ใครอยากแลกปีกกระห่างคะอ่ะมีห่างให้แล้วนะคะดูอ่อนช้อยดูความมีความเป็นเป็นชุดที่ไม่ใช่หางปลาที่ไม่ใช่แบบเป็นหางนางเงือกมาสคอตอะแต่เป็นชุด feel หางปลาแล้วใส่แล้วรู้สึกว่าชีเป็นนางเงือกอะมันลงตัวจังเลยอยากเห็นหน้าคนออกแบบอะแล้วก็ชุดนี้อุ้ยชุดครูเอล่าแก ถ้าเป็นลายขาวดำนี่คือจะเป็นครูเอล่า feel ดาเมเชียนเลยนะ สวยเวอร์ feel วันโอวันดาเมเชียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วชุดนี้นะคะ ชุดนี้เห็นในเกมเยอะแล้วว่าชุดกระโปรงแบบเนี้ยดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าสวยไหมสวย เลิศ อ่ะชุดนี้ feel เรียบๆใครชอบชุดแบบ ไม่ชอบชุดโบราณอ่ะชอบชุดทันสมัยชุดใส่อยู่บ้าน feel feel chill ๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่น่าจะย้อมสีได้มั้งชุดนี้เพราะว่าสีจืดมากเลยอ่ะ ชุดนี้อ่ะ ชุดนี้เหมือน ชุดนี้เหมือนนักรบเลยอ่ะดูห้าวไปนิดนึงนะดูแข็งกระด้างไปนิดนึงชุดนี้น่าจะขายไม่ค่อยออกนะคะโอ้ยชุดนี้สวยมากชุดนี้มีความเป็นแบบดูไกลๆเหมือนมีความเป็นผีเสื้อเนาะแกเนาะมีความเป็นผีเสื้อในมวลดอกไม้สีทองอ่ะดูแก ตั้งชื่อให้ว่าชุดนี้ชุดดอกทองนะคะชุดดอกทองค่ะสวยมากใคร F ชุดดอกทองก็พิมพ์ไว้เลยนะคะ อุ้ยเวอร์ชันนี้ก็มีนะ เวอร์ชันดอกทองแบบหวานๆแต่ที่เวอร์ชันดอกทองแบบ เปรี้ยวๆแบบเฉียวๆเนาะอันนี้เวอร์ชันแบบหวานๆนะ นะ สวยว่าบาปไม่ได้นี่ชุดแบบธรรมดาก็มีชุดว่ายน้ำ ชุดแบบไปเที่ยวทะเลแกสวยอ่ะ อุ้ยดูมีความแบบ เครื่องเยอะเขาเรียกว่า prop เยอะแต่ไม่ทำให้ดูแบบรู้สึกว่าดูแล้วร้อนอ่ะเกินเกินความเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะเป็นชุดว่ายน้ำ prop เยอะที่ลงตัวเอาจริง อ่ะ อันนี้ feel แบบ Hunger Game <laughs> feel แบบ Katniss Everdeen อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะฉันมาจากเขตสิบสองอีดอก <laughs> เราต้องนั่งรถมาด้วยนะ ฉันมาจากเขตสิบสองจุดไฟไปเลยค่ะ ชุดนี้เอาไว้ใส่ไปลงอะไรนะ ไปลงเขาเรียกว่าอะไรนะ Battle Royale นะ มันจะมีเกมนี้มันจะมีโหมด Battle Royale ด้วยนะ แต่ไม่รู้จะเข้าเซิร์ฟเราเมื่อไหร่นะคะ เออ ก็ใส่ชุดนี้ลงไปเลย Katniss Everdeen มาจากเขตสิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะชุดนี้ feel มีความทองคำเปลวเบาๆ เออ feel แบบชุดนอนคนรวยนึกออกปะ ชุดนี้ ชุดนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะ ในเซิร์ฟเราน่าจะมีมั้ง ใช่ อ่ะ ต่อไปชุดนี้ ชุดสาวน้อยเวทมนต์เวทใจ อมมาลึกกึกกึ๋ยด้วยความอ่อนโยน โอ้ยเป็นเซเลอร์วีนัสไปเลยสิคะ ทำทรงผมให้คล้ายๆเซเลอร์วีนัสนิดนึง ถือกระทาไปเลยเนาะ เลิศมาก ดูสิ วิชุดนี้ดูมีความเป็นเอลซ่าเนาะ มองข้างหลังดูมีความเป็น Frozen มากเลยอะแกเนาะ ถ้าข้างหน้าเป็นลายเกล็ดหิมะนี่คือจะเป็นความแบบว่า Frozen สวยอะชอบความติดบ่าอย่างเงี้ย มันดูมีความแบบ Let it go อะนึกออกปะ โอ้ยชุดนี้สวยมาก ชุดนี้ feel แบบ Alice and Wonderland ใช่ไหมใช่จริงๆด้วย ชุดนี้เป็นเป็นกาชา Alice Alice in Wonderland นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เออ ก็ เลิศวิลืมปิดเสียงไลน์เสียงไลน์เข้าขอปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะอ่ะ มาต่อกันนะคะ ชุดนี้สวยชุดอลิส และชุดนี้เป็นไง ทำไมชุดผู้หญิงมันเหมือนเยอะกว่าชุดผู้ชายวะแก <gasps> มันดูแบบเยอะแยะไปหมดแกดูสิ มันดูอลังการอ่ะ ชุดนี้ก็ feel เจ้าสาวน่ารัก แล้ว ชุดเยอะมาก อ่ะชุด อุ๊ย ชุดนี้คือปังมากแก ชุดนี้คือใส่ไปเที่ยวกลางคืนอ่ะ เธอใส่ไปงานเลี้ยงงานปาร์ตี้เพื่อนวิแกดูข้อข้อมือน่ารักมาก ข้อมือน่ารักมาก อุ้ยทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยชุดนี้น่า F มาก ชุดนี้ชอบมาก ใส่ feel นักเต้นใส่เต้น feel แบบว่า girl group นึกออกปะ ชุดนี้ล่ะอ่ะชุดนี้น่าจะเป็นชุดนี้จะเป็นกาชาเหมือนกันนะคะ ชุดกาชาส่วนใหญ่มักจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงเนาะประมาณนี้นะคะ เป็นแบบว่าพินสีดำเนาะเป็นแบบป่าป่าป่าไผ่สีดำอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะกว่านางจะลุกขึ้นมาให้ดูก็ค่อนข้างจะนานนิดนึงต้องทำใจชุดสวยชุดแพงมันก็ต้องมีอะไรเยอะแยะแบบตัวแม่เนาะนึกออกปะเออ อ่ะได้หรือยังล่ะคะคุณพี่นางยังไม่ลุกขึ้นมาเลยอะ นางไม่ลุกอะแต่ก็เป็นกระโปรงแบบเนี้ย นางไม่ยอมลุกขึ้นมาแต่แบบ แต่เป็นกระโปรงยาวนะแล้วก็เป็นกระโปรงแบบเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะคะก็สวยอยู่แต่นางไม่ลุกขึ้นมานะคะชาตินี้คงไม่ลุกขึ้นมาให้เราดูแล้ว แต่ชุดนี้ชุดนักเรียนชุดสารวัตรนักเรียนเป็นไงดูเท่เนาะดูเป็นคลิปแบบแบบ feel แบบว่าหัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยแกนึกออกปะเออสวยสวย ไปชุดนี้ ชุดนี้ชุดพริ้วๆชุดนี้เซิร์ฟเราน่าจะมีปะอ่ะให้ดูเผื่อใครยังไม่เห็น คุ้นๆเนาะ อ่ะแล้วก็ชุดนี้ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้เป็นแนวแบบเจ้าสาวดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวแบบสาวดอกไม้อยู่ร้านดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเออชุดนี้ชุดนี้เซิร์ฟเรามีแล้วค่ะ ชุดนี้เซิร์ฟเราน่าจะมีแล้วมั้งไม่รู้กดให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะ ดูความเว่นเวอร์ของชุด เหมือนชุดของตัวตัวนั้นเลยอะตัวตัวที่มันเป็นภูตอะที่เราเปิดกาชาภูตตัวที่เป็นน้องกระต่ายอะเหมือนมากเหมือนชุดน้องเลยอะ ชุดนี้สเต็ปเรามีแล้ว แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดของอาชีพมั้งจำไม่ได้ อ่ะให้ดูแล้วกัน ชุดนี้อ่ามวนเท้าวันป่าใบเขียว สวยไหม เออไม่ต้องชุดอย่างนี้สิแกใส่ชุดตรุษจีนอะมันต้องอย่างนี้สิ แต่มันดูมีความเรียบเนาะ สังเกตว่าชุดเก่าๆชุดก่อนๆของเขาอะมันจะมีความแบบว่า มันจะมีความแบบว่าเรียบๆนิดนึงแล้วนางก็ค่อยๆพัฒนาการออกแบบค่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรามองว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบดีมากดูสิ แต่ใดๆก็คือนางมีความติดความหางปลาเนาะแต่ชุดจีนจะประมาณนี้แหละความเก๋ความสวยมันอยู่ที่หางปลาและความชั้นผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ชุดของเซิร์ฟเราเนาะเซิร์ฟเรานะคะ อันนี้เซิร์ฟเราเนาะอ่ะ นี่ก็น่าจะเซิร์ฟเรานะ น่าจะเซิร์ฟเราหมดเลย อ่ะ อันนี้น่าเซิร์ฟเราเหมือนกันนะคะ อุ้ยชุดนี้เซิร์ฟเราบ่อสวย <laughs> ชุดนี้คืออะไรขนาดนี้ล่ะ ชุดคือผีเสื้อมาก ชุดนี้คือแต่งยังไงให้รู้ว่าแต่งอะดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าชุด costume อะแก สวยเกิน เกินเบอร์มากนะคะ อันนี้ชุดแบบว่าไอ้นี่ชุดเราชุดเรานะคะอ่ะขอกดก่อน ชุดนี้มียัง ชุดนี้มียัง แอบมาเรียบๆนะ แต่มีความ detail ลายชุดก็คือมีความแบบว่า มีความไม่น้อยหน้านะ มีความแบบเออได้ ชุดเราหมดเลยนะพวกนี้นะคะ อันนี้ชุด เอ็น พี ซี อันนี้ก็ชุดเรา ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ซูมให้ดูอีกรอบ ประมาณนี้ อืม เผื่อใคร เผื่อใครไม่ได้เล่นตัวผู้หญิงไง อ่ะ ซูมให้ดู นะคะ อ่ะ ซูมให้ดูนะคะ ในชุดเราปะ ชุดเซิร์ฟเรามีแล้วปะ แต่สวยนะ เหมาะกับการถือปืนมากเลยอะอ่ะ อุ้ยชุดสาวน้อยเวทมนต์สีชมพูแก มันมีสีนี้ด้วยอะ อุ้ยสีนี้สวยมาก อุ้ยออกมาลึกกึกเกยด้วยความอ่อนโยนอีดอกรู้อายุมาก <laughs> แกดูสิ มึงมันสวยมากเลยอะ อุ้ยชุดผู้หญิงจริงสิ อ่ะอันอันนี้ชุดอาชีพปืน อันนี้ชุดอาชีพปืน อันนี้ชุดอาชีพปืนน่าจะมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้ อุ้ยแกมีเวอร์ชันนี้ด้วย มีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้ก็สวย เวอร์ชันนี้ feel แบบเรียบๆ เผื่อใครอยากจะมีความแบบว่า มีความแบบสบายๆ มีความเบาๆ มีความแบบว่าไม่เน้นแบบ prop เยอะเว่นเวอร์มากอะไรอย่างงี้นะ ก็มี แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้น่าจะมีแล้วมั้ง ให้ดูความน่ารักนี้ เออ แต่ชุดที่เป็นชุดยุคปัจจุบันก็ตอบโจทย์อยู่นะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดแบบว่าพอสอทำวัดเย็นอะไรอย่างงี้นะคะ เออ ชุดนี้ชุดบิณฑบาตตอนเช้านะคะ มีสองโทนให้เลือกโทน earth tone แล้วก็โทนแบบว่า sun tone อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ ก็เรากันนะคะอ่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ recap ชุดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจชุดไหนเอ่ย ก็ F ไว้ได้นะคะ หรือมาสแตมป์เวลาไปได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ว่าใครชอบชุดไหนนะคะ เล็งเอาไว้ก่อนนะ จะได้กลับมาดูเนาะโอเคปะสำหรับคลิปหน้าเจจะไม่อะไรอาเจจะมีอะไรเด็ดๆดีๆ อุ้ยลิ้นพันกันอีหอยหลอด ก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทำให้ต้องเยอะต้องแยะแน่เราจะตื่นเต้นกับ patch อนาคตไปพร้อมกันถึงไม่รู้ว่าจะเข้ามาชาติไหนก็ตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ลาไปละ บ๊ายบาย